แต่ขอแก้วนะลูก
สวัสดีค่ะ FC ตุ๊กตาสาวสุพรรณ channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาใส่บาตรนะคะ ตอนนี้รอพระอยู่นะคะ
เออน่ะตั้งเขาลูก พระยังไม่มา
พระยังไม่มา ดูปู่ปาริจิต
เปิดไฟหน่อยเด้อนะ
ไปก่อนนะคะใส่บาตรค่ะ ใส่บาตรค่ะ นี่ค่ะ
อ้าวทำไม อ้าว ฟ้าไปดูนะ มันหนัก เดี๋ยวลูกเอาไว้ตรงนี้ก่อน เปิดไม่ได้
คืออะไร
กาแฟหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เมื่อวานไปไม่ได้อะไรเลยเนาะเห็นไหมจะซื้อกาแฟจะซื้อ ก็เปิดกระจกหน่อย เดือดยังไม่รู้ตุ๊กตา อ้าวเออเดือดแล้ว ให้ลูกชิม นมหมดแล้วลูก ขนมหมด เอาแก้วไว้โต๊ะนี่ก็แล้วกันได้ นมหมดเลยเมื่อวานไปก็ไม่ได้ซื้อนม เออเมื่อวานไม่เขาไม่ได้ไปไอ้ที่นั่น เขาไปที่เดียวคือ เมื่อวานไปบิ๊กซีที่เดียวมันก็ไม่มี เออเข้าไปข้างในก็หาไม่เจอก็เลยกลับเขารีบกันอ่ะ ตากินเลยไหม ตาเอ้ยกินเลยไหมลูก
กินก็ได้พี่
กินเลยไหมลูก
ไม่เป็นไรพี่
พระมาไหม
ไม่รู้
ยังไม่เห็นเลยเนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาแล้วนะจ๊ะไปชงกาแฟมาแล้วก็ไปถามหมอหนุ่มเรื่องน้ำดื่มน้ำเหลืออีกแพ็คเดียวที่บ้านนะคะ ก็เลย คุณวันใจบอกกดไลค์ให้แล้วนะคะ แล้วก็กดรูปหัวใจสีชมพูสีเหลืองให้นะคะขอบคุณมากเลยเนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับยาย่าชาแนล ไลค์ก็10ไลค์แล้วอย่าลืมนะคะอย่าข้ามโฆษณายาย่านะคะขอ แล้วก็ไปช่วยกดไลค์กดแชร์กับยาย่าด้วยเนาะ นะคะขอบคุณค่ะ เราค่ะ
ป้าแตนสวัสดีค่ะ
ไม่เห็นป้าสวัสดี
ป้าสวัสดี
ไม่เห็น
แต่ป้าไม่เห็น
ไม่ได้มอง
นั่นแหละ
เหลือ5 คนเองหายหมดแล้ว หายหมดเลย อีก9 นาที ขอบคุณนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดกระดิ่งเนาะด้วยนะคะ คุณวันใจก็กดรูปหัวใจสีแดงสีชมพูสีเหลืองสีแดงนะคะ คุณอุบลพัฒน์มาแล้ว น่ารักจังเลยคุณอุบลพัฒน์ จะไปทำงานนี่อีตรงนี้หายไปไหน มันหาย มันหายไป คุณวันใจนะคะก็กดรูปหัวใจสีชมพูนะคะดวงเล็กดวงใหญ่แล้วก็คุณอุบลพัฒน์ก็มาช้านิดนึงค่ะจ้าไม่เป็นไรค่ะคุณมาก็ดีใจแล้วเห็นก็ดีใจแล้วนะจ๊ะ คุณตั้นตัวร้ายสวัสดีครับพี่ยาสวัสดีครับน้องตั้นสวัสดีนะคะทานกาแฟด้วยกันนะคะทุกท่านเลย ทานข้าวกันหรือยังคะยาย่าทานกาแฟอยู่นะจ๊ะแต่ไม่มีขนมเมื่อวานไปก็ไม่ได้ซื้อขนมเพราะว่าเขารีบกันเนาะ ก็เลยไม่ได้ไปแวะตรงนู้นตรงนี้ที่อยากจะซื้อนะคะน้ำก็ไม่ได้มาเหลือน้ำแพ็คเดียวที่บ้านนะคะน้ำตักบาตรก็ไม่มี เพราะน้ำตักบาตรต้องไปแมคโครนะคะมันจะเป็น ขวดเล็กๆเนาะหน่อย คุณวันใจกดรูปหัวใจหลายสีให้ยาย่าเลยขอบคุณมากนะคะคุณวันใจค่ะขอบคุณมากเลยเข้ามาตลอดเหมือนคุณอุบลพัฒน์เลยก็จะมองหายาย่านะเนาะ ขอบคุณมากๆเลยทุกท่านนะขอบคุณนะคะคุณอุบลพัฒน์วันนี้ไปไหนคะวันนี้น่าจะไม่ได้ไปอะค่ะคุณอุบลพัฒน์เพราะว่า เมื่อวานไปสกลแล้วแต่ที่จริงวันนี้ก็อยากไปถ้าใครไปก็จะไปเพราะว่ายังไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ซื้อน้ำแล้วก็ซื้อของใช้เพราะเมื่อวานไปแล้วก็ เขารีบๆเราก็เลยเกรงใจเนาะเพราะว่าเมื่อวานได้ซื้อ ยาสระผมหมดใช่ไหมคะ
สวัสดียามเช้า
ก็ไปดูแล้วล่ะยาสระผมอะ ไม่รู้ไปหยิบครีมนวดมาไม่ได้อ่านหยิบครีมนวดมา ก็มาถึงบ้านถึงจะรู้ว่าเป็นครีมนวดแล้วครีมนวดมีตั้งสองขวดปกติก็ซื้อมาของลอรีออนนะเนาะพอซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ก็ไปซื้อกระปุกที่มันเคลือบผมมาก็เลยยังอยู่ ไอ้ครีมนวดแล้วก็ซื้อมาอีกขวด <laughs> ก็เลยมีเหลืออยู่นิดนึงยาสระผมอะค่ะก็ทานได้อยู่เวลาไป สกลก็ยังซื้อก็คงต้องไปซื้อของอีก นะคะ คงไม่ได้ไปแต่ที่จริงแล้ววันนี้ว่าจะไป ไปเต่างอยก็เลยน่าจะไม่ได้ไปเพราะว่าจะชวนน้องแล้วก็เติมน้ำมันให้เขาเพราะว่าจะไป ดู เป็นแบบเราจะรำกันไอ้จะรำแล้วก็ร้องเพลงประกวดนะคะวันที่17นะคะคุณอุบลพัฒน์คะ
คนตื่นสวยนะครับคนตื่นสวย
ก็วันที่17เราจะ
มาแล้ว
ทีมยาย่าก็คือทีมยูทูบเบอร์
ป้า
<laughs> ไหวทอง <coughs> ทีมเดียวไปมีทั้งหมด15 คน
มีใครพอรู้บ้างไหมครับผม
<laughs> แต่ก็เมื่อวานนี้ก็แกะอยู่นะคะเมื่อวานนี้คุณพิมพ์ปากปลาร้าเนาะอันนี้ฉายาเนาะคุณพิมพ์ปากปลาร้าคือหลานคุณยายจำลองนั่นแหละจ้ะ แกเป็นคนร้องเพลงเราก็เลยดึงคุณพิมพ์เพราะเมื่อก่อนนี้ไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวแกนะคะร้านลาบร้านอะไรของแกเนี่ยค่ะที่กกอกนะคะ ไปกินแล้วไปถูกชะตากับแกมากๆเพราะแกน่ารักมากก็เลย ไปวันนั้นไปก็เลยร้องเพลงพอร้องเพลงเสร็จแล้วก็พอบอกว่าตั้งทีมไอ้น้องตุ๊กตาก็บอกว่าพี่ย่า เอาคุณพิมพ์ปากปลาร้ามาดีกว่ามาอยู่ทีมเราเราก็เลยรีบไปตะครุบ
ป้าสวัสดีค่ะ
ป้าสวัสดี <laughs> เลยตะครุบคุณพิมพ์มา <laughs> เอามาอยู่ทีมเราแล้วแกก็รำสวยนะคะซ้อมให้พวกเราด้วยแล้วก็ ร้องเพลงก็เพราะมากคุณพิมพ์ร้องเพลงเพราะค่ะนะคะร้องเพลงเพราะมากเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตุ๊กตาสาวสุพรรณ channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ให้แกสมัครเดี่ยวแล้วก็สมัครทีมนะคะแต่คุณพิมพ์เนี่ยที่จริงอยากให้แกรำแต่ว่ามันไม่มี